อต
อ่า
อ่า
อะไรนะน็อตปานค่ะ
น็อตปัน ปันน็อตไม่ได้หรอ เพราะว่าสุดท้ายสุดท้าย
ไม่ได้เหมือน
bad อะสุดท้าย bad อะอะไร
เหมือนเหมือนโซชี
โซชีได้ไหม
เออโซชีได้ไหม
หรือชีโซ
อย่าเลย
มันต้องเป็นชีโซเนาะมันต้องไม่ใช่โซโซชี
ชีโซมันเป็นธรรมดาสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีจ้า บิลลี่เซงเชิญจ้าที่รัก
สวัสดีค่ะ เรามีมาอีกตัวเดียวเหรอ
จริงจัง
อ่าเรามีครบพอดีพ่อจ๋า
อ๋อ ตอนแรกมันไม่มีกูไง
เธอเธอเธอ
อะไร ใช่ไหมล่ะเออ
พิธีกรฝ่ายชายอยู่ฝั่งโน้น
ยังอ่ะ พิธีกรฝ่ายชายเนาะโอเค
โอเค
แต่งทรงขนาดนี้บอกว่านี่เป็นผู้ชายจ้าที่รัก
แรงมาก
อืม วันนี้ไม่ได้ใส่กระโปรงนะเป็นผู้ชายก็ได้
โอเค รู้สึกไงบ้างคะคุณเซ้ง
ยังไม่อยากให้จบเลยครับดีใจมากเลยครับผม
อ่าฮะ
ที่ ทุกคนมาร่วมแบบว่าลุ้นไปด้วยกันว่าจริง ๆ แล้วบทสรุปเป็นยังไงครับผม แล้วก็
ลุ้นแค่ไหนเนี่ย
ยังแอบแซวกับพี่บิลลี่เลยครับว่ามาได้ไงครับ
อ่า
มอเตอร์ไซค์มา
มาจะไทยมาได้ไง
ใช่แต่ว่าดีใจ
อย่าว่าไหมกลับยังไงก่อน
อะไรนะคะ
อะไรนะฮะ
กลับยังไงก่อน
อ๋อ ก็ถอยหลังเลยครับผม
อ่า
ใส่เกียร์ถอยหลัง
อ่ะพูดว่าอะไรพูดว่าอะไร ใน dialogue ตอนนั้นมันมีไหมอุ้ยเราเฉลยได้ไหมเราเฉลยได้ปะก่อน
มันมีมี
พูดได้ไหม
มันไปดูอีกรอบแล้วมันจะมีอยู่
หรอ
ก็คือคนข้างบนนะเขาปิดก่อน
อ๋อ จริง ๆ มันมีตอนท้ายสุด
เอางี้คนข้างบนที่ปิดก่อนอ่ะ คนของก๊อปปี้เอ
อ๋อ
ฝากบอกก๊อปปี้เอด้วย
เราจะด่าเขาไม่ได้ เพราะผู้บริหารมันยืนตรงนี้ เนาะเราจะว่าเขาไม่ได้
ผู้บริหารนั่งอยู่นู้นค่ะ ทะเลอยู่ไหนคะ
อ๋อ อะทะเลอยู่นะ
ทำทางอยู่ข้างบน
นู่นค่ะทำอะไรอยู่คุยกับทะเลได้เลย
อ่า โอเค ทะเลทำไมถึงปิดก่อนอ้าวทะเลดูไหมอะเมื่อกี้ทะเลได้ดูกับเราไหมอยู่เนาะเมื่อกี้ทะเลได้อยู่กับเราตรงนี้เนาะ
โอเค
ฮะเออ
พูดอะไรนะ
ไม่รู้
โอเค
อยู่ครับอ๋อ
อ่ะ บิลลี่อ่ะ บิลลี่รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากขอบขอบคุณซีนสุดท้ายครับ ที่ทำให้ผมมีชีวิตรอด
อ่า
เออ เพราะว่าบิลลี่บ่นอยู่ตลอดเวลาว่าโดนหยิกหลังโดนหยุมหัว
อ่า
แล้วก็มีคนจะมาเผาบ้านเพราะว่าที่ผ่านมาใจร้ายเหลือเกิน
อ่า ใจร้ายเหลือเกิน
ใจร้ายเหลือเกินเห็นเขาเป็นของเล่น
เออ
เออให้เขา
งั้นวันนี้เอางี้ไหม
อะไร
ไหนไหนๆก็นั่นละ
ค่ะ
เรามาเป็น เดี๋ยวคุณเป็นคุณโซ แล้วเราเป็นคุณสไปายให้
จ้ะ ได้สิ
ให้เขาขึ้นมารับรางวัลดีกว่า
โอเค
รางวัล The Greatest Wine อ่าทำให้มันส่มความหวังกันหน่อยดีกว่าเว้ย
อา อ้า วอ้าววันนี้มีคนทำจริงด้วยอ่ะที่รักตื่นเต้นอ่ะ
มา มา มา
ได้สิ และ
โอเคค่ะ
อ้าวอะไรอ่ะ
แต่ว่าต้องลงก่อนไหมต้องลงก่อนไหม
ต้องลงก่อนลงลงลง
เออหล่อนลงไปหล่อนลงไป
วันนี้เราเล่นสดกันเลยเหรอ
นี่นี่นี่จะบอกอะไรให้ มันมีซีนนี้ ซีนนี้ทุกคนรางวัล The Guest and Y Award ปีนี้นะคะ ได้แก่ตึงวิสาวต้องมาแล้วอ่ะเออสาวทำมา
ตึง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 
น่าจะไม่ได้รับ
พอละอ่ะประกาศได้ละ
ไม่ต้องรับหรอกรางวัลน่ะ
โอเค
เออ
หนึ่ง
ใครประกาศ เอาใหม่ไหม และรางวัล The Guest Y Award ประจำปีนี้ได้แก่
เอ้ยปั้นเป็นไร
ชื่ออะไรวะ ตอนนั้นเป็นแบบนี้จ้ะ วันนั้นเป็นแบบนี้เลยจ้ะ
หนึ่งสองสาม
และรางวัล The Guest Y Award ประจำปีนี้ได้แก่ มันต้องตื่นเต้นนะตอนนี้ต้องตื่นเต้น
ตึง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 
ปันธนมินค่ะ
ให้ให้ให้เขาได้พูด speech นิดนึงให้พูด speech นิดหน่อย
เออ
รู้จัก speech ใช่ไหมลูก
ครับผมอย่างอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
speak พูดเร็วๆอ่ะหนู
ที่ให้ปั้นขึ้นมาได้รับรางวัลนะครับก็
เอาถูกต้อง อันนี้ทำถูก
อ่ะนายพูดอ่ะความในใจอ่ะ
เออ
ก็จริงๆยังตื่นเต้นอยู่เลยครับผมตอนนี้ที่ได้ขึ้นมายืนตรงนี้จริง ๆ ต้องขอบคุณทุกคนเลยครับ ที่เป็นส่วนผสมที่ทำให้ผมได้มาอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ partner ที่น่ารักที่สุดของผมครับเฮียน็อตครับ
เออและรางวัลแฟนของ
ผมก็
The Guest Y Award ได้แก่
น็อตพัชรา
โอ้โห โอ้โหเดินเร็วเลยเดินเร็วเลยเหมือนรู้ตัวนะว่าเป็นคิวฉันเออ
เมื่อกี้เป็น speech ที่ดีมาก แต
ค่ะยังไง
่ นักแสดงเราไม่ได้มีแค่นี้นะเรื่องเนี้ย
โอ้ยใช่ เพราะว่ามันมี
วันนี้เขามาอีกสอง
ยังไง
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณไทยและคุณสองหน่อยค่ะ
เจอจ้า
เชิญค่ะ
เออ ทุกคนงงหมดเลยจ้า เพราะว่ามันเป็นคิวงงๆค่ะ แบบนี้ค่ะ
ทุกคน
มีผล เอองงค่ะ
มา มาเร็วเธอแล้วเวลาเราเหลือไม่เยอะนะ
อืม อ่า นี่ก็คือพี่ไทยแล้วก็พี่สองใน
เชิญครับ
อ่า
ตำนาน พี่สองอยากได้รางวัลอีกไหมจ๊ะ
เออ
อยากได้รางวัลไหมจ๊ะ
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
รู้สึกไงบ้างคะ
สวัสดีนะทุกคน
รู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับซีรีส์เรื่องแรก
อืม
เออ
เออรู้จักคำว่ามิตรภาพมากขึ้นว่า
อ่
อืม
มิตรภาพคืออะไร
า อ่า
อ่าจบแล้วจบแล้ว
ครับ ครับผมพูดพูดได้ดีมาก
อ่า
อ่ารู้จักน้องๆฮะแล้วน้องๆเขาแสดงดีมาก แต่ละคนเก่งมากๆครับผม
อ่า
เฮ้ยพูดดูดีไหมเออได้ได้ได้ให้พี่
เออ อ่ะ ให้พูดอะไรนิดนึงดีกว่าว่าความ
ใครฉันพูดหรือใคร
ไม่ใช่เธอ เธอจะพูดทำไมล่ะจะเป็นพิธีกร
อ๋อโอเค อ๋อโอเค อ๋อได้จ้ะยังไง
โอเค
เธอฉันไม่มีสคริปต์ฉันงงนิดนึงนะ
วันนี้ให้กล่าวขอบคุณอะไรเล็กน้อยดีกว่า ถึงช่วงสุดท้ายละ
อ๋อผมผมใช่ไหม
เริ่มคุณก่อนเลย
โอเคครับผมก็ต้องก่อนอื่นต้องบอกว่าขอบคุณทาง Copy A ด้วยนะฮะ แล้วก็ชีวินนะครับที่ชวนผมมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้บอกเลยว่าเปิดโลกมาก เพราะว่าได้รู้จักน้องๆ แล้วก็ได้รู้จักทีมงานใหม่ ๆ ที่แบบเราไม่เคยได้ทำงาน แล้วก็ต้องบอกว่ากองนี้ professional มากนะฮะเร็วมากแล้วก็หลายๆอย่างหน้างานหมดเลยนะฮะ อันนี้นี่เป็นคำคำชม ใช่ หน้างานก็ดีหมดเลย เพราะว่าทุกคนน่ะสามารถที่จะ improvise ได้หมดเลยอ่าเพราะว่าเขามั่นใจไง
เพราะนักแสดงเก่งนะเราต้องพูดแบบนี้นะ
โอเค
เพราะนักแสดงเก่งให้พูดอะไรเพิ่มต้องทำได้นะตอนนั้น
ใช่
เออ
อ่ะครับผมแล้วก็สุดท้ายอยากจะบอกว่า พวกผมทุกคนนะฮะเป็นคนดีขอบคุณครับผม
อ่าอ่ะยะอ่ะยะ
เออ
อ่ะคุณสองหน่อยคุณสองคุณสองหน่อย
เอ่ออ่ะสั้นๆนะสั้นๆพอพอแล้ว โอเคครับผมก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยที่ได้เข้ามาร่วมงานกับพี่ชีวินแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นแบบซีรีส์จริง ๆ นะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณผู้กำกับขอบคุณเพื่อนนักแสดงขอบคุณคนดูทุกคน เพราะว่าต้องบอกว่าตั้งใจทำมาก ๆ นะครับตั้งใจที่จะแบบเออแสดงออกมาให้มันได้ดี แล้วก็ขอบคุณตัวสองเองด้วยที่แบบว่า เออ เราก็ได้เป็น เราได้เป็นเขาในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจนะครับ แล้วก็ดีใจที่เมื่อกี้ทุกคนแบบพอดูแล้วก็กรี๊ดกร๊าดไปพร้อมๆกัน เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแสดงว่ามันมันถึงมันทุกคนสนุกไปด้วยกันอ่ะ เราก็ดีใจมากแล้วก็ happy มากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้รอด รอดในที่สุดแล้วก็รอด ครับคือที่จริงห้าตอนมันก็น้อยไปนะที่จริงคือคือโปรเจกต์เนี้ยครับพวกเราทำกันมากันเกือบปี ตั้งแต่เวิร์กช็อปอย่างที่ทุกคนรู้ทุกคนก็จะได้เห็นตามโซเชียลนะที่พวกเราได้ลง พวกเรานักแสดงทีมงานทุกๆคน ทุกๆ คนของ Copy A วางแผนกันเพื่อให้สิ่งที่เรียกว่า War Of Y เนี่ยออกมาให้ทุกคนได้ชื่นชมและมีความสุขแบบนี้ อยากให้ทุกคนปรบมือให้ Copy A หนะครับ สุดยอดมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนทีมงาน แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ขอเป็นตัวแทนทุกคนเลย ทั้งลูกค้า สปอนเซอร์ทุกคน AS แล้วก็ SF ทั้งหมด e s t a r ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย
อ่ะ
เป็นคนเลิศนะขายของเก่งมาก
เป็นคน มาสคริปต์ขายของได้
และที่และที่สำคัญครับ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคน ถ้าไม่มีพี่ๆทุกคน ตั้งแต่วันแรกที่เราเวิร์กช็อปกัน กิจกรรมทุกๆอย่าง พี่ๆให้กำลังใจพวกเราทุกคนไม่ใช่แค่คู่จิ้นใหม่ รวมถึงทุกๆ คนใน War of Y นะครับ ถ้าไม่มีพวกพี่ก็ไม่มีโปรเจกต์ War of Y นี้เกิดขึ้นขอบคุณทุกคนมากครับ
อยากให้ทุกคนปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ
และที่สำคัญต้องขอบคุณเพื่อนๆนักแสดงของผมรวมทั้งเพื่อนๆนักแสดงทุกๆคนเลยนะพวกเราเวิร์กช็อปพวกเราผ่านอะไร
ไหนยืนหน่อยได้ไหมคะ
ทุกคนยืนหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ไหมคะ
ทุกคนปรบมือให้กับพวกเขาหน่อยครับ สุดยอดมากครับ
เก่งมากค่ะ
ถึงแม้ว่าคู่จิ้นใหม่จะจบลงนะครับ ก็ส่งไม้ต่อให้กับผู้จัดการส่งคำผู้จัดการการกรด้วยนะครับผมสู้ๆนะครับ
การกรอูค่ะ โอเค
ที่สำคัญขอบคุณน้องเซ้งครับ ที่เป็น partner ที่ดี คอยอยู่ด้วยกันตลอด เราเราดีใจกับน้องมาก ๆ แล้วก็เรารู้สึกว่าน้องเก่งมาก ๆ เราภูมิใจในตัวนายมาก
เก่งมาก
ยอดมากครับสุดยอดมาก
เก่งแล้ว
ใช่เก่งแล้ว
เธอขอบคุณฉันทำไมอ่ะ
ไม่รู้พูดอะไรไม่ได้ มันรู้สึก มันรู้สึกเฉินเมื่อกี้เขากอดกัน
มันดูแบบจูบเลยปะ
ไม่จูบไม่จูบบ้า
อ๋อโอเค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 ตอน
นอกเรื่องเราไม่ทำอะไรแบบนั้นให้คนอื่นเห็นเนาะอืม
นอกเลยโอเคโอเค อ่าโอเคเซ็งนิดนึงดีกว่า
ครับ ก็
จ้ะวิชัยแซ่ฟาน
ขอบคุณครับ ขอบคุณโอกาสจากพี่ชีวินที่ขอบคุณครับที่ทำให้เราได้รับโอกาส แล้วก็พวกผมทุกคนได้รับโอกาสจากพี่ชีวินทำให้พวกเราได้สวมบทบาทได้ลองทำให้ทุกคนได้เห็นได้ส่งทอดตัวละครให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาเป็นยังไงเขาผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็อยากขอบคุณมิตรภาพจากเพื่อนร่วมงานจากพี่ๆรุ่นน้องทุกคนที่เราแบบทั้งออกกองเอ่ยพี่ทีมงานพี่ก้องเอ่ยคือ ทุกคนเป็นมิตรภาพที่ดีมากๆครับ แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยเหมือนกันครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ พี่ๆแฟนคลับทุกคนถ้าเราไม่มีพี่ตั้งแต่วันแรก เรายังไม่รู้เลยครับว่าวันนี้เราจะยืนอยู่ตรงไหนหรือว่าเราจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้เราเสมอครับผม เพราะว่าอยากบอกทุกคนจริง ๆ ว่าเวลาที่ท้อหรือเวลาที่เราเหนื่อยเนี่ย เรามีทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็มีพี่ๆเนี่ยแหละครับผมที่คอยอยู่ข้างๆ อยากขอบคุณแล้วก็จับมือร่วมเดินกันไปยังเหลืออีกสาม part ที่ให้ทุกคนได้ร่วมดูไปด้วยกันนะครับ อยากให้มาร่วมลุ้นตอนจบด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นการปิดจบที่ดีแล้วนี่ก็คือคู่จิ้นใหม่ อ๋อ ยังไม่ถึงยังไม่จบ
อ๋อ
อ๋อ ต้องโยนให้ตัวเองจ้า ต่อไปจะขาดไม่ได้ ผู้ชายคนนี้ เราเรียกว่าผู้ชายดีกว่าเนาะผู้ชายคนนี้คนที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา มาคุณชีวินคุณเรียนเชิญคุณชีวินธนมินด้วยนะคะเออลงไปเองขึ้นมาเองจ้ามาคุณชีวินเรียนเชิญทางนี้จ้าเดี๋ยวฉันจะเป็นเป็นพิธีกรเต็มตัวให้ในวันนี้อ่ะคุณชีวินคุณรู้สึกไงบ้างวันนี้ มันเหมือนผ่านมา เกือบจะครึ่งทางแล้วกับซีรีส์ War of Y ที่คุณตั้งมั่น คือยายคนเนี้ยเขามีความแบบฝันเนาะเขาอยากทำเรื่องเนี้ยให้ดีแล้วเขาก็แบบ คือเขาก็บอกฉันมาตั้งนานแล้วว่าแบบมันจะมีเรื่องแบบนี้ประมาณนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เพื่อนทำสำเร็จแล้วอะเพื่อนยังไงบ้างคะ
จริง ๆ เราก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าโปรเจกต์นี้มันตั้งแต่ 2019 มันเกิดขึ้นในวันที่
อืม
เราแย่ที่สุด
อืม
ในวันที่เรารู้สึก ไม่รู้จะทำต่อหรือเปล่า ไม่รู้จะไปทางไหนอะไรเงี้ย แล้วเราก็แค่รู้สึกว่า วันนั้นเราหันไปเห็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า เออเราเรายังมีคำว่ามิตรภาพอยู่ แล้วเราเชื่อว่าไม่ใช่ในวงการของเรา ยังมีหลาย ๆ คนที่อ่อนแอเหนื่อยล้ากับวงการของตัวเองอะไรเงี้ย อยากให้ซีรีส์เรื่องนี้ถูกทำขึ้นมา
อืม
ไม่ใช่เพื่ออยากให้แรงอย่างเดียว เราอยากทำให้มันตอบโจทย์อะไรบางอย่าง และเป้าหมายของเราเราอยากให้ซีรีส์วาย เท่าเทียมกับซีรีส์ปกติ ละครปกติ เพราะว่าเรารู้สึกว่าคุณภาพหรือว่านักแสดงของเรา มันก็ไม่ได้แตกต่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออวันเนี้ยสิ่งที่เราตั้งใจ สิ่งที่ทีมงานทุกคนตั้งใจ สิ่งที่แฟนคลับตอบรับกลับมา สิ่งที่ลูกค้า ก็มันเกินความคาดหมายของเรามาก ๆเลย ก็ขอเป็นตัวแทนทุกคนขอบคุณนะตรงนี้แล้วก็อยากให้ support พวกเขาต่อไป แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ
เออแล้วนี่ก็คือคู่จิ้นใหม่อ่ะเขาเสียงปรบมือแล้วก็กรี๊ดดังๆ
แล้ว เออ
ให้พวกเขาสักหน่อยหนึ่งนะคะกรี๊ดดังๆเลยทุกคนอ่ายังไง
เออ ยังไงคะคุณโซ
ยังไงเพื่อน
เธอ
อะไร
เอาจริง
เพื่อนก็เพื่อนไม่มีสคริปต์ให้อ่ะก็จะ
เอางี้เอางี้เธอ
จะปิดท้ายให้สวยอ่ะ
นักแสดง
ยังไง
เรายังไม่จบเท่านี้นะ
ยังยังไม่จบอีก
ยังไม่จบอีกเรา
มีเล่นเกมเหรอ
ถ่ายรูปรวมค่ะพอพอถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
อ๋อ โอเคเนื้อมีเล่นเกมกันตรงนี้ไม่รู้ไงโอ้
ถ่ายรูปรวม ถ่ายรูปรวม
อาถ่ายรูปรวม
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกคนหน่อยค่ะ
อ่าเรียนเชิญนะจ๊ะมาเลยทะเลมิวส์นะคะ แล้วก็น้องวินวินเนอร์ แล้วก็น้องมิน้องมิวเนาะน้องน้องอะไรเต็มไปหมดเลยน้องมิวน้องมิวนะคะกังกรด้วยนะจ๊ะมาเรียนเชิญน้องอู
เธอพูดไม่ครบหรอกค่ะ
ฉันพูดครบ ฉันพูดครบ
อ่ะ
ฉันพูดครบแล้ว จบครบครบไหมครบ
ใครยังไม่ถูกเรียกชื่อบ้าง
เฟิร์สจ้า เฟิร์สเฟิร์สน่ารัก
มาร์คพูน
มาร์คภูมิจ้า
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราจะได้คุยนี่นิดนึงนะ
ครบไหม ยังไง
เดี๋ยวจะต้องคุยกับสำคัญ
คู่จิ้นใหม่เหรอ คู่จิ้นใหม่อยู่นี่ แล้วคู่จิ้นใหม่อีกเรื่องหนึ่งนี่ไงคู่จิ้นใหม่นี่ไง
เอ้ย เธอ เอางี้นะ
เออ
ปากี้ซีนเดียวกันในเรื่องเลยปากี้เขาเดินมาเขาสะดุดแล้วเขาเป็นอย่างนี้
ทำไม เขาอ่อนแอค่ะ
เธอว่าไงอ่ะ
เขาแกล้ง
เธอว่าไงอ่ะ หรือว่าจริง ๆ เรื่องราวทั้งหมดเขียนมาจากชีวิตจริง
กังกรเป็นแฟนกันไหมเอาตอบ อืม จบ
แล้ว billyseng อ่ะ
ไม่ พูดไม่ได้
พูดไม่ได้เขาห้ามพูดเขาห้ามพูด
พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้เขาบอกว่าอย่าบอกใครนะเขาเออเขาบอกอย่าบอกใครนะ ขอเป็นสองแถว
อ่า
มีคนหนึ่งย่อแบบนางงามแบบเนี้ย เออ เธอทำแบบย่อแบบนางงาม
ใครใครใครตัวเล็กอยู่ข้างหน้าหน่อยนะลูกนะ
เอ้ยเราตัวแล้วเราก็อยู่ข้างหน้าด้วย
หนึ่งสอง
ทำไมนับแล้วเขายังจัดคิวกันไม่เสร็จเลยทำไมชีวิตถึงนับ
เหมือนอยู่กองปะเหมือนอยู่กองปะ
เธออยากเล่าเรื่องราวให้ฟัง เดี๋ยวรอซีรีส์ทุกอย่างจบหมดนะ เดี๋ยวฉันจะออกมาเล่าเรื่องราวแฉวงการของเบื้องหลังของเบื้องหลัง War of Y ให้ฟัง
อ่า ใครอยากดูบ้าง
ฉันมีเรื่อง
ใครอยากดูบ้าง
อ่ะเห็นไหมหรือให้ฉันพูดวันนี้เลย
เธอเสียงมันอ่อยแสดงอย่าทำเลยรายการเนี้ย
โอเคงั้นก็ไม่ต้องทำ
เราเราไม่ทำดีกว่า ที่เรานัดคิวไว้เรายกเลิกเลยโซ
เรายกเลิกเราไม่ทำแล้วจ๋ามีโซด้วยเหรอคะอุ้ยตายแล้วตื่นเต้นนะเออเออ สวยเนาะ
เขาชมกู
พูดไม่ได้อ่ะ อะไรชีวิน
กล้องกล้องค้างเล
ค้างเลยความสวยอนุภาพความสวยของเราอ่ะ
ย ใครระหว่างนี้นะสักเหมือนตอนกูออกกองเลยอะที่บอกว่าดีแล้วขออีกเทค ให้โฟกัสที่เลนส์หรือให้โฟกัสที่อื่นคะ อ๋อที่เลนส์เนาะ
ฉันชอบท่านั่งตากล้องสวยทุกคนเดินมาเห็น
ดีแล้วเอาอีก take อ่ะ
น่ารั
ยังไม่จบ
ก
เดี๋ยวเรากลับ
อ่ะยังไม่จบอีกอะ
เรากลับ ทุกคน เปิดไฟได้ไหม
เออ
นิดนึง
เปิดไฟหมายถึงให้โรงหนังเปิดไฟหรือว่าอะไร
เป็นแฟดนี่ไง เป็นแฟดอย่างเงี้ยหันหลัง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 
อ๋อโอเค โอเค อืมฉันไม่รู้ที่รักฉันไม่รู้เออฉันขอโทษเธอ
เปิดรบกวนเปิดให้หน่อยได้ไหม
ชีวิตมาเปิดไฟฉันก็ตกใจนะ เออน่าเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยสวยเลย
ฉันพูดขัดคำไหม อ่ะฉันพูดขัดคำไหมทุกคนเขายืนอยู่ด้วยกันค่ะก่อนเขามาเดินเดินอุตส่าห์เดินมาหากันจ้ะเพื่อถ่ายรูปจ้ะ
อ่า เปิดให้ครบนะ ทุกคนเปิดให้ครบนะ
มีเราไหมมีเราไหม มีมีพี่ชีวินเร็วๆอ๋อให้น้องก่อนทีนึง
ให้ ให้ให้น้องก่อนไหม เออ จริง ๆ แล้วซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ยังมีครูโรมด้วย แล้วก็มีพี่เด่น่ด้วยที่จะมาเป็น
ใช
acting coach acting ใจ แล้วครูโรมก็เริ่มกลับร่วมด้วยนะจ๊ะ
ใช่
ใครยังไม่เปิดนะ อย่าให้ไฟดาวเหมือนฉัน เธอเราสามารถทำไฟเป็นรูปคำว่า AIS Play ได้ปะ
มึงยาก
โอเคไม่ได้เนาะ
ยากไปเนาะชีวิตยากไป
อะไรนะ พูดว่าอะไรนะ จบละ ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่ออก ไม่เป็นไร แต่ว่าเชื่อว่าในทุกคนที่นี่คือโหลดแอปพลิเคชัน AIS Play แล้ว
เธอรู้ปะว่าจริงๆ AIS Play ดูฟรีทุกเครือข่าย
ไม่รู้ ดูฟรีทุกเครือข่าย
และ ที่สำคัญถ้าอยากดูเวอร์ชัน
ยังไง
Director's Cut ต้องสมัคร
ยังไง
Family นะ
เฮ้ย
ใครสมัคร Family บ้างยกมือขึ้น ใครสมัคร Family บ้างเปิดดวงดวงดาว เฮ้ย
เฮ้ยเยอะมาก
เยอะมาก
เรียกว่าทั้งโรง
เธอรู้ไหมว่าออกไปข้างนอก
ยังไง
เดินไปหาใครเขาก็สมัคร AIS Play Family
ถูกต้องแล้วถือเดินออกไปข้างนอกทุกคนยกแขนอยู่บอกว่าหนูสมัคร
เอางี้เราเดินออกไปข้างนอกทุกคนมาดูหนัง SF
ใช่
เพราะเราอยู่ในโรงหนัง SF
คือที่นี่คือ SF ที่ Central World เท่านั้น
เออ เท่านั้น
เท่านั้น
แต่พูดเลยว่าทุกคนดาวน์โหลด AIS Play
อ่ะ ถูกต้อง
ใช่เอ้ย ลืมดิฉันหรือเปล่าคะ
เอาก็เมื่อกี้พูดเองว่าไม่ต้องมีอะงง เธอฉันงงเขาจังเลย
ทุกคน
คนแบบ
ยิ้มหน่อยได้ไหม เธอหรือเราเปลี่ยนสักอัน
ชีวิตนั่งค่ะ
อ๋อโอเค
ให้ชีวิตนั่งก่อนเนาะ
ขอวิดีโอนิดนึงได้ไหมทุกคนพูดพร้อมกันว่า เฮ้ยเก่งอะ เป็นพิธีกรกันไหม
ชีวิน ทุกคนพูดพร้อมกันว่า ชีวิน
ไม่ War Of Y ค่ะ
โอเค โอเค
หนึ่งมีวิดีโอยังพร้อมกันนะที่รักหนึ่งสองสาม
ว้าวว้าย
เธอเราเธอเราขอช็อตหนึ่งได้ปะ
เลิศ อะไร
ปกติอะแฟน
หล่อนขอเยอะมาก
ปกติแฟนๆเขาทำทะเลดาวให้เราแล้วเราจะไม่เห็นหน้าเขาเดี๋ยวต่อไป
อะได้สิ เออ
ให้เขาอะหยิกแฟลชจากทะเลดาวเป็นสองหน้าตัวเอง
อ่า อ่า ดีไหมดีไหม
อันนี้เป็นมิติใหม่เห็นปะ
อะ ทุกคนจะได้เห็นหน้าตัวเอง
อะ จะได้เห็นหน้า
อ่าดีเลิศ
อะสองหน้าอะฟังนะ
เออแล้วจริตเราต้องแบบ
ถ้า
ที่สุดที่หลัง
ถ้าสมมุติว่าคุณโซไปงาน fan meet ไหนเราใช้เทคนิคนี้ เรียกลิขสิทธิ์ค่ะ
อย่าว่านะ จะใช้กับที่กอบีเอเท่านั้น
สองหน้าเลยสองหน้าเลย
มาสิ
เฮ้ย เธอทุกคนมีจริตแบบ
ใช่ คือส่องเสร็จแล้วแบบ
อะอะอะฝากหน่อยฝากทุกคนสองหน้านะ
โพสเลยอะมาเริ่มเลย
มา
เราอยู่ตรงไหนวะชีวิน เราต้องนั่งลงไปแหละ หล่อนเธอต้องนั่งลงไป
มามามาหนึ่งโอเค ขอบคุณค่ะ
เออฉันชอบทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะชอบบอกต่อ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ชอบบอกต่อ
ชอบบอกต่อนะจ๊ะ
เดี๋ยวระหว่างนี้ให้ให้น้องๆได้ยืนสักแบบว่าสามนาที
อ่า เพื่อเป็นการถ่ายรูป
สามนาที feel feel ให้ถ่ายรูป feel feel สามนาทีแล้วเราจะเกลละ
เอาเป็นว่าใครคู่ใครตอนนี้ยืนเป็นคู่เลยเออ
ยืนเป็นคู่เลย และระหว่างนี้อะยืนเป็นคู่เลย ยืนเป็นคู่เลยถ่ายรูป สุดท้ายให้เวลาสามนาทีนะแม่
เฟิร์สบอกว่าเฟิร์สมาคนเดียวทำไง เฟิร์สคู่กับอู่ได้ไหมตอนนี้คู่อู่ก่อนโอเค เออ ยังไงนี่ถ่ายฉันเหรอ หรือถ่ายตัวเองยังไง เออเออเออเธอแป๊บนึงนะบรรยากาศวันนี้เหมือนซีรีส์เราจบแล้วอะยังเนาะอันนี้คือแค่ part เดียวนะ
เธอเขาให้ถ่ายรูป โอเควุ่นวายมากงงละ
เอางี้เอางี้แสดงว่าหลังจากนี้ทุกๆการจบของทุก
เธอเธอขอช็อตผู้บริหารหนึ่งช็อตได้ปะ
ได้สิ
ได้เลยอะทุกคนยิ้มอีกหนึ่งทีหนึ่งผู้บริหารหันยิงเข้าแฟนคลับหรือว่าข้างหน้าดีอะโอเค เด็กๆ ขอหนึ่งที นั่งลงเหมือนเดิมหนึ่งสองสาม
ไป เก่งมากเก่งมาก เก่งแล้ว
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
นั่งลงไป นั่งลงไปเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สงงๆนะ
เปิดไฟสิว่าเราเป็นตัวท็อปอยู่แล
แบบแซ้
ว
บเออ
เราเป็นพวกตัวแม่อยู่แล้ว ใครรู้สึกว่าเป็นตัวแม่เปิดไฟแล้วยืนให้สูงที่สุดล้อเล่นล้อเล่น
อ่า มาเรียนเชิญท่านผู้บริหารจาก SF ด้วยนะคะมาถ่ายภาพร่วมกันตรงนี้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณสถานที่ดีๆแบบนี้
จริงๆ โรงภาพยนตร์ของเราเวลาเราดูหนังเราต้องดูที่
แต่ถ้าสมมติว่า SF ลงทุนให้ทำเป็นภาพยนตร์
แต่ ทำไม เป็นภาพยนตร์เลย
War of Y The Movie
อ่า
อ่า เป็น feel เป็น feel จอย และก็ AIS ก็ทำซีซั่นสองเลย
อ่ะ ได้ไหมล่ะ
ได้ไหมล่ะเราต้องมีเราไหมคะ
เออ ไม่มีก่อน มีก่อนด้วยมีมีค่ะ โอเค
ไม่ถึงดิ ไม่ซูมแล้วอ่ะ
เปิดไฟเลยจ้ะที่รักทุกคนเลิศ
ใครรู้ตัวเป็นตัวท็อปเปิดไฟนะ
เลิศ
ทันแล้ว บอกว่าไม่เป็นไร
อ่ะ เราให้เวลาทุกคนยืนถ่ายรูปทุกคนเด็กๆยืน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 ถ่ายรูปสามนาที
ได้
ระหว่างนี้
จ้ะ
เราจะแอบคุยนิดเดียวคุณโซ
ได้สิ ขอบคุณท่านผู้บริหารจาก SF ด้วยนะคะ
ขอบคุณท่านผู้บริหารจาก SF ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทาง AIS Play ด้วยนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึงนะคะว่าดูเวอร์ชัน Director Cut นะคะ ต้องสมัครแพ็กเกจ Family อ่ะเด็กๆยืนเลยลูกยืนก่อนนะคะ ระหว่างนี้
ค่ะ
ระหว่างที่เราถ่ายรูปเราต้องพูดคุยกับเรื่องต่อไปนิดนึง
ยังไง ได้
คุณกังกรตอนนี้อยากให้คุณฝากเด็กๆอ่ะทุกคนยืนถ่ายรูปให้แม่หน่อยระหว่างเราเรามาภาคสนามตรงนี้อ่ะ
อ๋อ ฉันอยู่ตรงนู้นเหรอ ฉันอยู่ตรงไหนโอเค
เออมาภาคสนาม ที่รักคะ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ กับอีกอาทิตย์หน้าเราจะกลายเป็นเรื่องของสงครามผู้จัดการเรารู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับรู้สึกว่า ถ้าต้องมาดูในโรงน่าจะเขินตัวเองหนักอยู่
อ่า นะคะ เดี๋ยวอังคารหน้า ทุกวันอังคารสามทุ่มและห้าทุ่มดูฟรีทุกเครือข่ายนะ อ่ะคุณกังคุณกังรู้สึกไง <laughs> ไม่ไม่ดังนะคะพ่อจ๋า อ่าโอเค เธอเห็นหรือยังว่าสภาพที่ฉันออกกอง ทุกคนวุ่นวายแบบนี้เลย เห็นไหมยืนไหนลองยืนไหนลองยืนซิยืนถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะเก็บตัวแล้วนะอ่ะให้พูดเลยนะอ่าอ่ะกังรู้สึกไงบ้างให้กังฝากนิดนึงดีกว่า
ฮัลโหล ได้ ตื่นเต้นตื่นเต้นครับเมื่อกี้เห็นตัวเองคือมุดแทบจะมุดไปใต้เก้าอี้เลยเขินมาก
อ่า แต่
ยังไง
อังคารหน้าบอกเลยว่าสุดๆสุดปัง
สุดๆจริง
ทำไมอ่ะ
สนุกสุด
เธอเรื่องหน้ามันเป็นแบบนี้ เรื่องนี้มันแค่เป็นแบบเอามีดแทง
เออ
แต่เรื่องต่อไปเป็นอย่างนี้เลย
ว้ายจิกหัวตกกันเหรอ
โอ๊ยพี่โซอย่างนี้เลย
ว้าย จิก
โอ๊ยอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยเฮ้ย
ประมาณนี้เออ
มันเป็น feel นี้เลย ยังไงก็ฝากฝากกังกรไว้ด้วยได้ไหมค
เราบอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ โอเค ที่รักยังไม่จบเพียงเท่านั้น เราขอคุยกับทะเลมิวอ่ะภาคสนามกลับขึ้นไปทะเลมิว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 
ภาคสนาม ทะเลมิวทะเลมิว
ทะเลมิวทะเลมิวเอาภาคสนามกับแม่หน่อยเดี๋ยวลูก
อ่ะกังกรขึ้นไปยืน
ค่ะแม่
คุณขา
ครับป๋า
เอาอย่างนี้ต้องถามนิดนึงก่อนว่าคุณเนี่ยคือหนึ่งในตัวดำเนินเส้นเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย
ครับครับ
จริงไหมว่า เธอ อันนี้เขาทำอะไรกันน่ะ
เอาเฮ้ย
เอาตายละเอางี้
สำหรับงานวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
เอางี้ทุกคนไม่ต้องไปสนใจเขาเดี๋ยวเราคุยเอง
อ่ะโอเค ให้ถามนิดเดียวว่าเป็นยังไงบ้างจบไปแล้ว
เออ
แล้วบอกเลยว่ามีคนเอะด้วยว่าคุณสองคนไลน์จริงหรือเปล่า
เออ
เออเออผมมาไม่แต่คนเนี้ยไม่แน่ไม่ดีครับคนดิว
อ่า
เอาเหรอ คนดีคนดีครับ คนดีคนดีครับ
อ่ะยังไงเรื่องสงครามผู้จัดการเราให้ให้แอบ
เออ
spoil ได้นิดนึงดีกว่า
จะบอกว่าคือมันอันนี้เพิ่งเพิ่ง part แรก แต่ว่าเรื่องราวของเราสองคนมันจะค่อยๆ
อ่า
เปิดเผยมาเรื่อยๆ และหลังๆเนี่ยจะค่อนข้างลงมามีส่วนร่วมกับเรื่องเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆอ่า
อ่ะ อ่ะ
อ่
อ่ะ
ทุกคนจะถ้าติดตามอ่ะจะรู้จักตัวละครของเราสองคนได้มากขึ้น
า
ถ้าเกิดสังเกตแบบบางฉากอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะ
เห็นที่แบบพ่วงกับคอยไว้
อ่ะ ถามแค่นี้มันมีการ spoil มาว่า NC ของพีดิวดุจริงไหม มันจะได้เห็นแบบยังไงต่อไปบ้าง
เออจะปล่อยแค่ไหนอะฮะ
เออ
มันมันมัน
เออ
เพราะว่า
ปล่อยออกมาได้แค่ไหน
บางทีถ่ายเยอะมากเลย ชีวิตตัดออก
ใช้ใช้บ้างไม่ใช้บ้างเอ้ย
ไม่ไม่ไม่ก็คือหม่อมมีเขาอะจะเป็น feel แบบว่า ไม่ได้อย่างเงี้ยเออ
อ่า ขออนุอ่ะ
ได้ไหมครับได้ไหมครับได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เอางี้มัน ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได
ไม่ได้เหรอะ
้
เอางี้ฉันเก็บไปดูเอง
เก็บไว้ดูกันเองในใน
เออ โอเค
เก็บไว้ดูกันเอง
Copy A
ดูกันไปกันหมด
ดูกันเอง
ไม่ไม่อยากดูอ่ะไม่ได้เหรอฮะ
เออ
อ่า
ไม่ได้ด้วย
ไม่ให้ ไม่ให้
ทำใจไม่ได้
ตามใจไม่ได้
เออ
น้องไง น้องเข้าหาตลอด
ใช่ แต่น้องน่ารักนะ วันที่ถ่ายจำได้
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่มึงค่ะ น้องค่ะ วันที่ถ่ายน้องน่ารักมากเลยเนาะน้องแบบมาแต่เช้าเลยแล้วก็กว่าจะได้ถ่ายกี่โมงลูก
ไม่ เธอ เธอถ้ากว่าจะนั่นอ่ะ เราต้องให้ทะเลเขาได้พิสูจน์ตัวก่อน
อะไร เออ
เออ
ว่าเขาคู่ควรกับนี้ไหม
ใช่ เออ ยังไงก็จะประมือให้กับทะเลมิวด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เธอวันนี้งานของเราเดินทางมาถึงช่วงเวลา
อะไร
เฮ้ยพิธีกรเราแบบ
อะป๋าป๋าป๋า
ทุกคนทุกคนเข้าใจยังว่าไม่มีสคริปต์แล้วงงยังไง งงนะ จะเป็นแบบนี้แหละ
ขอบคุณครับ
ทุกคนคะ วันนี้สนุกไหมเปิดไฟให้หน่อยได้ไหม
แค่เปิดไฟ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ตอนท้าย เดี๋ยวขอกล่าวปิดก่อน อ่ะเธอฟังการกล่าวปิดนิดเดียว ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่นำรถมานะคะ เอาบัตรจอดรถไปปั๊มที่ชั้นเจ็ดถูกต้อง วันนี้อย่าลืมปั่นแฮชแท็กแฮชแท็กคือ ไม่ได้ยินเอาใหม่แฮชแท็กคือ
เออ เย้
อ่ะทุกคนคะทุกคนคะฟังนะคะ
จ้า
ขอย้ำอีกครั้ง
อืม
เออ War Of Y on air ทุกวันอังคารนะคะสามทุ่มเนี่ยเป็นเวอร์ชัน
ค่ะ
Director Cut นะคะ ต้องสมัครแพ็กเกจ เฮ้ย
เก่งมาก
หล่อนเลิศอยู่นะ
เออ
หรือครั้งหน้าเราหยิบใครเขามาเป็นพิธีกรไหม
มาเป็นแทนเราหน่อย เพราะว่าเรางงสคริปต์เหลือเกิน
เออ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าดูฟรีทุกเครือข่ายคือเวลา
เก่งมาก
โอเค และเก่งมากเลยนะคะ เร็วๆนี้นะคะ ติดตามกิจกรรมต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เด็กๆเดินตามพี่ชีมาหนึ่งรอบนะ แล้วก็เก็บตัวแล้วนะหนึ่งสองสาม
ไปเลย อ่าฝากไว้ด้วยนะคะวอวายนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ที่สำคัญคือขอบพระคุณ AS Play แล้วก็ SF ด้วยวันนี้ให้สถานที่เรานะจ๊ะอย่ามา
ขอบคุณค่ะ
อย่ามา ไปเลยไปเลย ฉันไม่ได้เป็นนักแสดงจ้าที่รัก
มิว
แล้วพบกันใหม่นะทุกคน
บิลลี่ค่ะ
เราพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเลิศเธอแต่งตัวเลิศมากเลิศมากเลิศมาก
การการ
ขอบคุณค่ะ
ไม่อยู่